ยืนยันจาก Vivre Card ครับว่าในฉากที่โซโลฟันโมเน่ครับแท้จริงแล้วเนี่ยฉากนั้นเป็นการใช้ฮาคิราชันหรือเปล่าครับ สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง KOMNA Channel ครับผมคลิปนี้ครับเราจะพูดถึงฉากที่โซโลเนี่ยฟันโมเน่ครับโดยเราจะพูดถึงเรื่อง fact นะครับผม fact ที่ว่านี้ครับก็คือความเป็นจริงนะครับไม่ได้เป็นการวิเคราะห์คาดเดาแต่อย่างใดครับเพราะว่าไอฉากที่โซโลฟันโมเน่นี่ครับมันจะมีประเด็นตรงที่เฮ้ยมันเป็นฮาคิราชันหรือเปล่านะครับโซโลมีฮาคิราชันใช่ไหมครับอันนี้เนี่ยจะเป็นสิ่งที่แฟนๆวันพีซหลายคนเขาคิดกันครับแต่ในความเป็นจริงครับทางด้าน fact ครับจะมีข้อมูลเปิดเผยใน Vivre Card ครับว่าการฟันครั้งนี้ของโซโลเนี่ยมันหมายถึงอะไรนะครับผมก็ถือว่าเป็นการยืนยันแล้วก็เป็นการสรุปอย่างเป็นทางการนะครับจะได้ไม่เถียงกันนะท้าความไปในเหตุการณ์ตอนนั้นครับอยู่ในภาคพังฮาซาครับโซโลได้ทำการฟันโมเน่ลงไปครับแต่ว่าในการฟันครั้งนี้ของโซโลเนี่ยไม่ได้ใช้ฮาคิเกราะในการฟันครับเพราะนั้นถึงแม้ว่าจะฟันลงไปแบบเต็มๆผ่าโมเน่สขาดเป็น2ท่อนนะครับโมเน่เองก็ไม่ได้รับบาดเจ็บหรือว่าไม่ได้มีแผลแม้แต่นิดเดียวครับผม คือถ้าไม่ใช้ฮาคิเนี่ยมันก็สร้าง damage ใส่สายโลเกียไม่ได้อยู่แล้วนะครับแต่ผลลัพธ์ที่ออกมาในตอนนั้นครับโมเน่ที่โดนผ่าเป็น2ซีกไปนะครับพยายามที่จะผสานตัวเองแล้วก็กลับมาลุกขึ้นสู้ต่อครับแต่ดูว่าโมเน่ครับจะไม่สามารถควบคุมร่างกายได้ดั่งใจนึกครับเพราะว่าเธอเองเนี่ยเสียสมดุลของร่างกายไปแล้วครับก็มาจากการที่โมเน่เนี่ยเผชิญหน้าต่อความกลัวอย่างสุดซึ้งครับโมเน่คิดไว้อยู่แล้วครับว่าการโจมตีครั้งนี้ของโซโลถ้าใส่ฮาคิกรอดแล้วฟันโมเน่ลงไปเนี่ยยังไงแล้วโมเน่ก็ต้องตายแน่นอนครับมันเหมือนกับเป็นการที่โมเน่นั้นโดนโซโลข่มขวัญไปในตัวครับจนทำให้ตัวเธอเองเนี่ยไม่สามารถที่จะควบคุมร่างกายได้ดั่งใจนึกนะครับร่างกายของสายโลเกียเธอนั้นนะครับถึงขั้นเสียสมดุลไปเลยนั่นเองครับก็อย่างที่บอกไปครับว่าเหตุการณ์ตรงนี้เนี่ยแฟนๆวันพีซหลายๆคนนะครับคาดว่าโซโลใช้ฮาคิราชันนะครับข่มขวัญโมเน่อะไรประมาณนั้นนะ ทำให้โมเน่นี่ถึงกับขั้นหลอนเนี่ยเสียทรงไปเลยนะครับแต่ในเนื้อเรื่องหลักนะครับก็ยังไม่ได้มีการบอกยืนยันอย่างชัดเจนครับว่าเหตุการณ์ครั้งนี้เนี่ยมันเป็นฮาคิราชันจริงๆหรือเปล่าครับแต่ถ้าเรามาดูใน Vivre Card ครับมีการอธิบายฉากนี้ไว้อย่างชัดเจนครับอันนี้เนี่ยผมถ่ายรูปจากใน Vivre Card มาให้ดูเลยนะครับจะได้ชัดเจนตรงประเด็นนะครับนี่ครับมีการอธิบายครับว่าการฟันครั้งนี้ของโซโลนะครับเป็นการจัดการศัตรูด้วยจิตที่มุ่งมั่นครับไม่ต้องใช้ฮาคิก็สามารถหยุดพลังของผู้กินผลปีศาจสายโลเกียได้มันเป็นการแสดงให้เห็นถึงความต่างชั้นทางด้านฝีมือนั่นเองครับเพราะฉะนั้นก็น่าจะชัดเจนครับว่าไม่ได้มีการเกี่ยวข้องกับฮาคิราชันนะผมสำหรับการฟันโมเน่ของโซโลในครั้งนี้ครับเขาบอกว่ามันเป็นจิตที่มุ่งมั่นของโซโลนะครับ แฟนๆวันพีซหลายๆคนนะครับที่ไม่ได้มองว่าเป็นฮาคิราชันครับเขาก็จะเรียกจิตที่มุ่งมั่นอีกอย่างหนึ่งนี่ว่าเป็นจิตสังหารอะไรประมาณนั้นครับปกติแล้วเนี่ย Vivre Card นะครับถ้ามีเหตุการณ์อะไรผ่านไปแล้วนะครับเขาก็จะมีการบอกข้อมูลใน Vivre Card แผ่นนั้นอย่างชัดเจนนะครับผมหลังจากที่โซโลฟันโมเน่ไปแล้วนะครับข้อมูลการใช้ฮาคิของโซโลนี่ครับเขาก็จะยังยืนยันแค่ว่าโซโลเนี่ยมีฮาคิเกราะกับมีฮาคิสังเกตเพียง2อย่างเท่านั้นนะครับที่โซโลใช้ได้ครับยังไม่ได้มีการระบุออกมาครับว่าโซโลนะครับใช้ฮาคิราชันได้ครับก็น่าจะยืนยันได้อย่าง 100% ครับว่าการที่โซโลฟันโมเน่นะครับผมยังไม่ได้มีการใช้ฮาคิราชันแต่อย่างใดครับก็ถือว่าเป็นบทสรุปที่ชัดเจนครับแล้วก็มีข้อมูลที่มันยืนยันออกมาแล้วนะ อธิบายเสริมครับเกี่ยวกับฮาคิราชันเนี่ยคืออย่างที่เราเห็นนะครับฮาคิราชันนะครับมันก็เป็นคุณสมบัติแห่งราชาครับที่จะปล่อยจิตคุกคามไปข่มขวัญศัตรูครับและสำหรับศัตรูที่มีความต่างชั้นทางด้านฝีมือกันมากๆครับก็จะสลบสลายนะครับน้ำลายฟูมปากอะไรกันไปนะและถ้าเรามาเปรียบเทียบฉากของโซโลกับโมเน่นะครับดูแล้วมันก็ยังห่างไกลนะกับคำว่าฮาคิราชันอยู่ดีครับเพราะถ้าเกิดว่าโซโลปล่อยฮาคิราชันปล่อยจิตคุกคามออกมาจริงๆนะฮะโซโลมันไม่ต้องแบบวิ่งสับตีนแตกไปฟันโมเน่หรอกนะครับถ้าเป็นฮาคิราชันจริงโมเน่มันจะต้องสลบไปตั้งแต่ก่อนโดนโซโลฟันแล้วนะถูกไหมนะ แต่ในเหตุการณ์ครั้งนี้ครับถึงแม้ว่าโซโลจะฟันโมเน่ไปแล้วด้วยซ้ำนะครับโมเน่ก็ยังไม่สลบนะครับแต่เพียงแค่ว่าร่างกายนั้นเสียสมดุลครับไม่สามารถควบคุมร่างกายตัวเองได้ดั่งใจนึกนะครับมันก็มีความแตกต่างกับการใช้ฮาคิราชันในหลายๆครั้งที่เราเห็นที่มันผ่านมาก่อนหน้านี้ครับอันนี้ต้องย้ำอีกครั้งนะครับว่าเป็นข้อมูลนะครับเฉพาะฉากที่โซโลฟันโมเน่นะครับว่าคงไม่ใช่ฮาคิราชันนะครับจากข้อมูล Official ใน Vivre Card นะครับแฟนๆโซโลยังไม่ต้องเสียใจไปนะครับเพราะว่า ต้องบอกตามตรงครับว่าถึงแม้ว่าจะเป็นข้อมูล Official จาก Vivre Card นะครับแต่เชื่อไหมครับว่ามันก็มีหลายครั้งครับที่มันมีข้อมูลอัปเดตมาภายหลังครับแล้วก็เป็นข้อมูลที่มันหักล้างจาก Vivre Card ไปเลยก็มีนะผม <laughs> แล้วหลายครั้งด้วยนะ จนบางครั้งผมก็รู้สึกว่า Vivre Card นี่มึงทำมาหลอกขายกูใช่ไหมเนี่ยกูอุตส่าห์เสียตังค์ซื้อมึงทำมาหลอกขายกูใช่ไหมครับบางข้อมูลแม่งโดนเปลี่ยนภายหลังซะอย่างนั้นครับอย่างเช่นแชงอย่างนี้นะตอนแรกใน Vivre Card เนี่ยเขาบอกว่าแชงเนี่ยครับเป็นจักรพรรดิตั้งแต่ตอนที่แชงมาอยู่หมู่บ้านฟูซาครับแต่ว่าเนื้อเรื่องในภายหลังครับก็มาเปลี่ยนข้อมูลครับว่าแชงเนี่ยเพิ่งจะเป็นจักรพรรดิเมื่อ6ปีที่แล้วนะแล้วอย่างล่าสุดนี่เลยครับข้อมูลของผลโกมุโกมุครับใน Vivre Card ครับของลักกี้ลูเนี่ยเขามีการระบุครับว่าลักกี้ลูชิงผลโกมุโกมุมาจากเรือศัตรูครับแล้วเจ้าลักกี้ลูนั้นครับก็ชิงผลโกมุโกมุก่อนที่กลุ่มของแชงนั้นครับจะมาจอดเทียบท่าเรือที่หมู่บ้านฟูซาครับก็คือระยะเวลาเนี่ยมันต้องมากกว่า13ปีที่แล้วนะผมแต่ว่าล่าสุดเลยครับในเรื่องหลักนะก็มีการเปิดเผยครับว่าผลปีศาจโกมุโกมุเนี่ยกลุ่มของแชงนะครับชิงมาจากคูคูและชิงมาจากรัฐบาลโลกเมื่อ12ปีที่แล้วนะ ข้อมูลเปลี่ยนอีกแล้วเนี่ยแล้วตกลงข้อมูลใน Vivre Card นี่กูจะเชื่อถืออะไรได้บ้างเนี่ยนะ วิวการไม่แหกตามากเลยนะ ฉากที่โซโลฟันโมเน่สำหรับตัวผมเองครับที่มักจะอ่านแต่มังงะนะครับไม่ค่อยได้ดูอนิเมะสักเท่าไหร่นะครับผมว่าในมังงะมันก็อธิบายค่อนข้างชัดเจนอยู่นะครับว่าไม่ได้เกี่ยวอะไรกับฮาคิราชันอยู่แล้วนะแต่ครั้นี้ครับคนที่มักจะเข้าใจว่าฉากนี้เนี่ยเป็นการใช้ฮาคิราชันหรือเกี่ยวข้องกับฮาคิราชันนะผมว่าน่าจะเป็นแฟนๆวันพีซที่ดูอนิเมะไงนะครับเพราะว่าในอนิเมะเนี่ยบังเอิญว่าฉากนี้นี่คือทำไว้ดีมากนะครับทำไว้แบบเวอร์วังอลังการแล้วก็แหมโซโลเท่ซะเหลือเกินนะโชว์เท่โชว์โหดครับจนแฟนๆวันพีซเนี่ยเขาคิดไปกันนะครับว่าเฮ้ยอย่างนี้เนี่ยมันต้องเป็นฮาคิราชันแน่ๆเลยฟันซะจนโมเน่เนี่ยครับเป๋นะครับไปไม่เป็นเลยอะไรประมาณนั้นนะในภายภาคหน้าก็รอดูแล้วกันครับว่าข้อมูลของโซโลครับจะมีการเปลี่ยนแปลงหรือว่าจะมีการอัปเดตใหม่หรือเปล่านะครับว่าโซโลเนี่ยมีฮาคิราชันอะไรอย่างนี้ไหมนะก็รอดูในภายภาคหน้าแล้วกันนะครับแต่ว่าตอนนี้ครับถ้าข้อมูลยังไม่เปิดเผยหรือว่ายังไม่มีการเปลี่ยนแปลงครับณปัจจุบันนี้ครับเราก็จะขอยึดไปก่อนนะครับว่าโซโลนั้นครับยังไม่มีฮาคิราชันนั่นเองครับรวมถึงฉากที่โซโลฟันโมเน่ครับก็ยังไม่ใช่การใช้ฮาคิราชันด้วยเหมือนกันนั่นเองครับผมและทั้งหมดนี้ครับก็คือเรื่องราวในคลิปนี้ครับผมเอาข้อมูลแบบ Official มายืนยันนะครับสำหรับฉากที่โซโลฟันโมเน่ครับขอบคุณทุกคนมากครับที่รับชมคลิปนี้ครับดูเสร็จแล้วครับชอบถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับเราด้วยครับแล้วเดี๋ยวเรามาพบเจอกันใหม่ครั้งหน้าครับกับผมโปรด KOMNA Channel ครับผมไปแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีครับ